โอเค พี่ว่าพี่จับจุดโปรแกรมได้ 100%แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น screenshot ของวันที่เท่าไหร่ ของวันที่ 25 ของเมื่อวาน อ่ะ เห็นไหมลูกศร อ่ะ ของบางคนเป็นสีชมพู บางคนเป็นสีส้ม เออ สีแดงของพี่เป็นสีชมพู แล้วมีหนวดปลาหมึก เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น รอให้เกิดหนวดปลาหมึกก่อนนะ แล้วเมื่อมันย่อขึ้นมา เห็นไหมตัวอย่าง ตัวอย่างก็คืออะไร มันมาชิดเส้นบน เห็นไหมชิด เออ คือในเส้นปลาหมึกเลย หรือมันเลยเส้นปลาหมึกขึ้นมา นั่นหมายความว่ามันจะไปต่อ คุณสามารถ sell ได้ แล้วคุณต้องรีบออก รีบออกแล้วอะไร แล้วกด buy อ่ะ เมื่อคุณกด buy ปุ๊บ คือมันไปต่อ เมื่อมันมาชิดเส้นอยู่ในเส้นหนวดปลาหมึก หรือมันเลยเส้นหนวดปลาหมึกมาอะไร candle อ่ะ พี่พูดถึง candle นะ เห็นไหม candle มาอยู่ในหนวดปลาหมึก หรือมันเลยหนวดปลาหมึกขึ้นมา นั่นหมายความว่าคุณ sell ได้ แต่คุณอะไร คุณต้องรีบออกแล้ว buy มันจะไปต่อเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้ศึกษากันนะคะ โน้ต คือประสบการณ์เท่านั้นจะบอกคุณได้ คุณจะเห็นเมื่อคุณทำบ่อยๆ รูปแบบที่สอง นั่นหมายความว่ามันมาแตะ เห็นไหมสองอันนี้เห็นชัดๆเลย แตะปุ๊บ คือเห็นไหม candle มาแตะ candle มาแตะ เมื่อ candle ที่สองอ่ะ คือง่ายๆเลย ถ้ามันจะเปลี่ยนทิศทางลงใช่ไหม candle จะเป็นสีเขียว เมื่อ candle สีเขียวมาแตะ แล้วต่อไปเป็น candle สีเหลืองมาแตะ มันคือมันไม่ขึ้นเป็นอยู่ในหนวดปลาหมึกหรือเลยหนวดปลาหมึกไป นั่นหมายความว่ามันจะเปลี่ยนทิศทาง คือทำตามลูกศรได้เลย เมื่อคุณ sell ปุ๊บเนี่ย คุณปล่อยเลย เมื่อคุณปล่อยปุ๊บเนี่ย อันต่อไปคือคุณจะมันถ้ามันจะเปลี่ยนทิศทาง อันนี้คือเห็นไหมมัน sell ปุ๊บ คราวนี้มาเป็นลูกศรสีน้ำเงินแล้วหนวดปลาหมึกสีน้ำเงิน นั่นหมายความว่ามันก็จะเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้น เห็นไหมลูกศรหนวดปลาหมึกย่อลงมา สังเกตง่ายๆ เมื่อมันเป็นลูกศรสีน้ำเงินกับหนวดปลาหมึก candle จะเป็นสีเหลืองย้อนลงมาแตะ เห็นไหมสีเหลืองแตะ สีเขียวแตะ อันต่อไปเป็นสีเขียวแตะ แต่แตะเฉยๆ แต่ไม่เข้ามาอยู่ในหนวดปลาหมึก หรือเลยหนวดปลาหมึกลงมา นั่นหมายความว่าทำตามลูกศรได้เลย ลูกศรสีน้ำเงินคือ buy คุณ buy ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นละอ่ะ นั่นก็คือคุณสามารถปล่อยได้เลย คือคุณจะลากอะไร ลาก take profit ขึ้นไปก็ได้ แล้วก็ลาก stop loss ไว้ก็ได้ อ่ะ อันนี้คือภาพปัจจุบันแล้วนะ พี่จะให้ดูภาพปัจจุบัน เดี๋ยวต้องดูอีกอันหนึ่งมันมีตัวอย่างอีกอันหนึ่งโอเคอันนี้ตัวเดียวกัน นี่ภาพปัจจุบัน เห็นไหม มันขึ้นมาละแล้วคือมันก็เนี่ยพี่ลากstop loss ไว้พี่ buy ไว้เห็นไหม buy ไว้2อัน แล้วมันก็จะขึ้นยาวไปเนี่ยพอขึ้นยาวไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นลูกศรกับหนวดปลาหมึกอีกก็ต้องมาสังเกตว่ามันเลยหนวดปลาหมึกขึ้นไปหรือมันลงมาอยู่ในหนวดปลาหมึก นั่นหมายความว่าถ้ามันขึ้นแบบนั้นหมายความว่ามันก็จะไปต่อแต่ถ้ามันเป็นลูกศรสีชมพูแล้วหนวดปลาหมึกแล้วมันก็ย่อลงมาขึ้นไปแตะเฉยๆสองแตะไม่ขึ้นเลยขึ้นไปหรือขึ้นไปอยู่ในนั้น นั่นหมายความมันก็จะเปลี่ยนทิศทางลง คือคุณก็ต้องคอยสังเกตตรงนี้นะคะ โอเคพี่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจอะไร ส่งข้อความถามได้ค่ะขอบคุณมากบ๊ายบายโชคดีค่ะ